ดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ โคจรไปในอากาศ สว่างกว่าหมู่ดวงดาว ด้วยกำลังแห่งรัศมี เฉกดังพระชินสี เมื่อทรงอุบัติในโลก รุ่งโรจน์กว่าสัตว์ทั้งมวล
ขอความ เจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน อาตมาภาพ พระเทพวชิรเวที เจ้าวาดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือเรียกกันว่าวัดพระปราง แห่งนี้ ในเทศกาลวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวัน ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ชาวพุทธ ทั้งในประเทศและนานาประเทศ ต่างก็รำลึก นึกถึงเมื่อ 2,000 กว่าปี ซึ่งเป็นวันที่เรียกว่า วันประสูติ วันตรัสรู้ วัน แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องปฐมเทศนาและก็วันปรินิพพาน ทั้งสี่วาระ มาประจวบเหมาะ อยู่ในวันวิสาขบูชาคือเพ็ญเดือน 6นั่นเอง นั้นชาวพุทธ ทั้งในประเทศทั้งนานาประเทศต่าง ก็ รำลึก ที่จะทำความดีของข่าวเป็นชาวพุทธ ความดีที่ชาวพุทธระลึกและทำก็คือนึกถึง ความเป็นมาแต่วาระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายว่าวันประสูติ ก็มีเชิงปาฏิหาริย์ว่าพระองค์นั้นประสูติ ที่ ใต้ต้นไม้สาละระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ที่เรียกว่าตรงนั้นเรียกว่าสวนลุมพินีนั่นเอง องค์ ประสูติ และก็สามารถที่จะ ประกาศเปล่งวาจาเป็นอภิสวาจาว่า เราเป็นผู้เจริญที่สุดประเสริฐที่สุดเลิศที่สุด ในโลก ใบนี้ และบอกว่าพูดต่อไปว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา นี่คือความเป็นมาในครั้งที่ วาระที่ประสูติ ต่อมา เมื่อพระองค์เจริญ มีพระชนมายุได้29พรรษาทรงออกผนวช และก็ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในพรรษาที่35นั่นหมายความว่าพระองค์ทรงเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติอยู่ถึง6 ปี นะ ได้รู้ความเป็นจริง ของธรรมชาติว่าอย่างนั้นเถอะ ฉะนั้นเมื่อเอาผนวกว่าวันประสูติคือพระองค์ได้เปล่งวาจาเป็นอภิตวาจาว่าเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐผู้เจริญเนี่ยในโลกเนี่ย ก็แสดงว่าพระองค์นั้นตัดยังไงเป็นอย่างนั้น นะตัดยังไงเป็นอย่างนั้น <laughs> ผ่านไปพอเข้าพอมีพระชนมายุเข้าพรรษาที่35จึงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือรู้ความเป็นจริง รู้ความเป็นจริงอย่างไรคือรู้ความเป็นจริงว่าความจริงก็คือเหตุของทุกข์ เราทุกข์มันมีเหตุของทุกข์ มีความดับทุกข์แล้วมีเหตุการดำเนินความดับทุกข์นี่แหละ และนั้นจึงพระองค์จึงประกาศว่าธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ ต้องพิจารณาบุคคลที่ อยู่ในภาวะที่จะรับรู้ได้ เนี่ยเห็นไหมอันปฐมเทศนาครั้งแรกพระองค์ก็ระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นแหละซึ่งมีโกณฑัญญพราหมณ์ เป็นต้น และครั้งนั้นโกณฑัญญพราหมณ์ก็ได้ฟังธรรมแล้วได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ย ประกาศเป็น มีพระพุทธศาสนาครบเรียกว่ามีพระรัตนตรัยครบมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบในโลกนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องอยู่กับความจริงอย่างนี้ เข้าใจความจริงอย่างนี้ว่าเหตุของทุกข์คือเกิดจากอะไรเหตุของทุกข์พระองค์ก็บอกว่าความเกิดเป็นเหตุของทุกข์ ชาติเป็นทุกขาเกิดเป็นทุกข์ ต่อมาก็ชราปิทุกขาความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังอ้าวความตายก็เป็นทุกข์ความพลาดพลาดจากบุคคลที่เป็นที่รักสิ่งของที่เป็นที่รักนั่นเป็นความทุกข์ ความยึดมั่นนั่นเองสรุปแล้วความยึดมั่นในขันธ์ห้าของเราเนี่ยเป็นความทุกข์ ฮะ ท่านทั้งหลาย ฉะนั้นท่านอย่ายึดมั่น ว่านี่ของกูของกูอะไรแล้วอย่างนี้ทุกข์แล้ว เราจะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ด้วยการเจริญสติ ตามที่พุทธองค์ทรงฝากไว้ในวาระสุดท้ายก่อนปรินิพพานว่าขอให้เธอทั้งหลายจงดำเนินชีวิตด้วยการเจริญสติก็คือด้วยความไม่ประมาทนี่แหละ ฉะนั้นทุกคนถ้าใช้ชีวิต เข้าใจความจริงรู้เหตุของความเป็นจริงว่ามีสุขมีทุกข์ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีนินทาและมีสรรเสริญเนี่ยถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะก้าวข้าม ความทุกข์มีสุขเป็นกำไรได้ นะขอฝากไว้ ให้ท่านทั้งหลายเป็นชาวพุทธ <laughs> เป็นชาวพุทธที่มีความรู้มีความเข้าใจในความเป็นจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ และพระองค์ได้ทำให้เราได้เห็น ได้รู้ได้เข้าใจว่าพุทธะก็คือผู้ตื่นผู้ลื้นผู้เบิกบานนั่นเอง นะก็ขอฝากไว้ในวิสาขบูชานี้ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ท่านทั้งหลาย จง น้อมนำหลักธรรมคำสอนขอให้ทุกท่านจงมีความสุขจงมีความเจริญ และมีความมั่นคงในชีวิตมีความมั่นคงในสุขภาพมีความมั่นคงในที่การงานมีความมั่นคงในด้านการเงิน และขอให้ท่านทั้งหลายจง ยึดหลักความดีคือบุญกุศลเอาไว้เพราะผลแห่งบุญกุศลนั้นจะส่งผลให้ท่าน ก้าวข้ามความเจ็บความจนได้ พ้นจากภัยทุกประการได้ตลอดปี 2568 และตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย วันวิสาขบูชา เป็นวันที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนา ขอให้พุทธศาสนิกชน จงร่วมปฏิบัติธรรม จะบวชศีลจารินี หรือถือศีลห้าศีลแปด ตักบาตรทำบุญในวันวิสาขบูชา เพื่อจะ เวียนเทียนรอบอุโบสถเราน้อมระลึกนึกถึง ซึ่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ทั้งสามประการนี้วันวิสาขบูชาเป็นวันที่เราน้อมกาย น้อมวาจาน้อมใจระลึกนึกถึงซึ่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ฉะนั้นโอกาสวันวิสาขบูชานี้ถือว่าโอกาสญาติโยมทั้งหลายท่านสาธุชนทุกท่านขอให้น้อมกายของเราตักบาตรทำบุญไหว้พระสวดมนต์จึงเป็นโอกาสที่ เรานั้นทำตัวของเราเพื่อหมดจดจากเครื่องเศร้าหมองขอ เจริญพร